แม่เมย์กินแซ่บจ้า สวัสดีจ้า พี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแม่เมย์กินแซ่บกับช่อง YouTube แม่เมย์กินแซ่บนะคะ มื้อนี้มีเมนูมานำเสนออีกแล้วค่ะ ไส้กรอกอิสาน ไส้กรอกอิสานเห็นอยู่แมคโครนะคะเนาะไปแมคโครมา ค่ะ ผักก็มี ผักกาดขาว กระเทียมแล้วก็ขิง ขิงใหญ่ขิงสดค่ะ ขิงสดแล้วก็พริกค่ะ มากินนำกันเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ก่อนจะไปกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube แม่เมย์กินแซ่บด้วยนะคะเข้ามาเบิ่งแล้วยังบ่ทันได้กดติดตามเนาะค่ะเนาะฝากในเด้อค่ะ ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆค่ะ ให้กันละกันเนาะค่ะเนาะเพื่อจะได้ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะไส้กรอกอิสานอร่อยอร่อยมาค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ กระเทียม ผู้ใดบ่มีหมู่กินก็มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ หากับข้าวกับปลามากินนำกันค่ะ ขิงสด ขิงสดอีหลี บ่ได้อันดองนะคะอันสดด้วยค่ะ พริกค่ะ เดี๋ยวยังไง เหงื่อกระไหลตามมา มาจ้าผู้ใดบ่มีหมู่เด้อ เอาแม่เมย์กินแซ่บเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ พริกเป็นคำเป็นคำเลยค่ะ เป็นหน่วยๆเลย กระเทียม ขิงสด ฮ้อน ทอดเกือบโลค่ะ เอายังมาให้ลูกชายน้ำเนี่ย แนวบ่เผ็ดเนาะค่ะเนาะ พายุโฮมไผ่คือเก่าค่ะโฮมไผ่หน้าบ้าน ตรงนี้ก็เป็นบ้านค่ะข้างหน้าบ้านก็จะเป็นโฮมไผ่ ตรงกันข้ามก็จะเป็นคอกไก่ค่ะ คอกไก่ เนื้อเผาก็แซ่บค่ะ ไส้กรอกอิสาน บ่าย 2บ่าย 3กะ ขายหน้ากากหมูค่ะ หน้ากากหมู ปิ้งปลาหมึก ปลาหมึกย่างย่างปลาหมึกสด ลูกชิ้น ไทยบึงกาฬอุดหนุนก็ได้เลยค่ะเด้ออยู่ที่พิกัดที่บึงสวรรค์ค่ะ ร้านค้าแม่หม่องบึงสวรรค์ค่ะ ในเขตเทศบาลส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีค่ะถ้าเยอะพอ ปลาหมึกย่างไม้ละ10 บาทค่ะลูกชิ้น5 บาท ได้สิลูกมากินไหม กินไส้กรอกไหม เอ้าไม่กินเหรอ เดี๋ยวแม่ทอดให้ใหม่ก็ได้ลูก โอเค ลูกไส้ค่ะมาของเล่น ขายครับ ค่ำๆเย็นๆลูก เย็นๆ สอบเป็นๆค่ะพี่น้องค่ะ ลูกชาย6-7 ปี7 ปี ว่า พริกเป็นคำเป็นคำเลยเนาะ เพิ่นว่าคันกัดแล้วลมสิเข้ามันสิเผ็ดเพิ่นว่า จักแม่นบ่แม่นบ่ล่ะเนาะค่ะเนาะ ลูกชายผู้แรก7 ปี ผู้สอง5 เดือน 5-6 เดือนกำลังสิเข้า6 เดือนค่ะ เจ้าของเฮ็ดของขายก็จ้างเพิ่นละเลี้ยง จ้างเพิ่นเลี้ยงเจ้าของเฮ็ดของขายค่ะ ว่างอีหลีก็จังได้ถ่ายคลิปเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ คิดฮอดคิดถึงคือเก่า เคยถ่ายก็อยากถ่ายให้เบิ่งค่ะ คันแฟนบ้างก็เฮ็ดซอยเวียกก็แล้วไว้คันเราบ่อยู่ก็ เฮ็ดเองเบิดมื้อจนฮอดเวลาขายพู้นแหละค่ะ ฮ้อน ทอดมาใหม่ๆค่ะฮ้อน เทิงอากาศเทิงกับข้าวฮ้อน ทอดหลายๆมันสิกินเบิดก็บ่เบิดค่ะ ตอนหิว หิวก็คือจั่งสิเบิดค่ะตอนนี้อิ่มละ เห็นตัวใหญ่ๆอ้วนๆจั่งซี้ก็บ่ได้กินหลายเนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากินหลายดอก กินแป๊บเดียวก็อิ่มค่ะ ยามเพิ่นหิวเพิ่นก็ทอดหลาย ว่ามันสิกินเบิดจ้ะพี่น้อง บ่เบิด เอาไปกินอีกคาบหน้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยังส่ำนี้ล่ะ เอาไปกิน ก็ว่าแม่นสิเบิดก็เลยทอดหลายเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ฝากไว้ค่ะ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากไว้คนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งซับสไครบ์นะคะ ช่องยูทูบแม่เมย์กินแซ่บเด้อค่ะเด้อ ฝากแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ คนยังบ่ได้ติดตามก็กดเด้อค่ะเด้อ กดติดตามให้แน่ค่ะ เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ